ไม่รอดเหมือนเดิม ที่ว่าการอำเภอ หลบฝน <laughs> อยู่ตรงเนี้ย ศาลากลาง สี่แยก ที่ว่าการอำเภออุดร เปียก อีกแล้วว่าจะไม่ออกมาแล้วเชียว ออกมา จนได้ อยากปั่นไม่ได้ปั่นสองวันออกมาก็ซวย จนได้ เปียกอีกแล้ว ตกเบาลงได้หน่อยนึง เลยลองปั่นกลับ ปั่นมาได้ครึ่งทางตกอีกแล้ว ติดอยู่ตรงเนี้ย ไม่น่าออกมาเลย ไม่ได้ปั่นสองวันออกมาทีฝนตกอีกเออ หลบสองรอบแล้วเนี่ย เบาลงละ จะลองปั่นกลับ
To show you, hold you, don't leave me out here dancing alone. You can't make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time. I'm not trying to rewind.